เอจินพร้อมไปโรงเรียนย er. ังคะครับไปโรงเรียนนะครับ Are you ready Yeah. Are you ready yeah. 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 วันนี้โอเคไหมวันนี้ก็มีกระป๋องดูดด้วยเดี๋วันนี้ลูกร้องไห้ปะไม่ร้องไห้ค่ะีตั้งลยไหนวันนี้วันนี้กินอะไรมาบ้างวันนี้กินแครอทถั่วไข่วันนี้กินน้ำซุปแล้วกินนมแล้วก็กินแครอทมะเขือเทิดแครอทเดี๋มีข้าวอะไรบ้างไหมข้าวผัดกินเหรอคะอร่อยไหมอร่อยลูกกินหมดเปล่าไอ้กินกินหมดจริงเหรอแล้วเพื่อนเพื่อนเยอะไหมเนี่ย ่อยแล้วทำไมทาไมเปลี่ยนเป็นเกงอ่ะก็เปลี่ยนเเ็พราะอะไรลูกเพราะว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรคะเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนฉี่หรือว่าเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนฉี่เปลี่ยนทิ้ฉี่แตกเหรอโอเคโอเคค่ะกำลงเต้นอยู่